สิบ ดาราชายช่องเจ็ดที่เตรียมลุ้นขึ้นแท่นเป็นพระเอกคนใหม่ของช่อง วันนี้ทางช่องของเราคัดมาทั้งหมด สิบ คน แล้วไปดูกันเลยว่าหนุ่มคนไหนเหมาะที่จะเป็นพระเอกคนต่อไป บิว ณัฐพล ตอนนี้ผลงานของบิวที่เรารู้สึกว่าอาจจะทำให้ทุกคนหลงรักเขามากขึ้น และรู้จักเขามากขึ้น ในละครเรื่องทางเสือผ่านที่รับบทเป็นพระเอกรองของเรื่อง บทค่อนข้างจะเด่นเลย แทน แทนตะวัน ปัจจุบันแทนยังไม่มีผลงานให้ได้รับชมกัน แต่ก็มีตำแหน่งการันตีความเป็นพระเอก นั่นก็คือ Smart Boy สองพันสิบเก้า นั่นเอง แล้วคุณล่ะว่าแทนเนี่ยเหมาะกับเป็นพระเอกคนใหม่ของช่องเจ็ดไหม ไต จักราพัฒน์ คนนี้กระแสกำลังมาสำหรับบทแมนในเรื่องเด็กเสเพ แต่ยังไม่ได้เป็นพระเอกสักที แล้วมารอลุ้นกันกับผลงานชิ้นต่อๆไปของเขาว่าเมื่อไหร่จะได้ขึ้นแท่นเป็นพระเอก โอ๊ต ชาคริต คนนี้ก็ยังไม่มีผลงานออกสู่สายตาเช่นกัน แต่กำลังถ่ายทำอยู่นะ ถึงสองเรื่องสองรสกันเลยทีเดียว เรื่องคทาสิงห์และตุ๊กตา และมารอลุ้นกันว่าฝีมือการแสดงของเขาจะทำให้ผู้คนหลงรักเขาหรือเปล่า อ้นกรกฎ คนนี้เพิ่งเข้ามาเซ็นสัญญาช่องเจ็ดได้ไม่กี่ปี ก็มีผลงานมากมาย ตอนนี้ on air อยู่ปีกหงส์ แต่ตอนนี้ยังไม่มีผลงานเรื่องใหม่ แล้วมารอลุ้นกันว่าเรื่องใหม่ที่เปิดโผมาจะเป็นพระเอกหรือเปล่า ลิว พัชรพงศ์ คนนี้เพิ่งเข้ามาเซ็นสัญญาไม่นานเอง มีตอนนี้มีผลงานที่กำลังถ่ายทำอยู่หนึ่งเรื่อง เรื่องทานตะวันสีเพลิง รับบทเป็นพระเอกรอง ถึงจะเป็นแค่ละครเย็น แต่ก็ฉายแววความปังได้นะ วิน ชวินวุฒิ ตอนนี้ผลงานกำลังออกอากาศอยู่ สำหรับเรื่องเด็กเสเพ ที่รับบทเป็นเมฆ คนนี้อายุ ยี่สิบเก้า แล้ว แต่หน้าตาเด็กมาก เกือบจะได้เป็นพระเอกแล้ว ในละครซิทคอมเรื่องสายสืบกุ๊กกุ๊กกู แต่ก็ไม่รู้ทำไมถึงเปลี่ยนจากวิน เป็นไต้ฝุ่นตากเพชร ฤทธิ์ วิชยพงศ์ คนนี้เคยติดหนึ่งในสิบสอง สมาร์ทบอย สองพันยี่สิบ แต่ไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไรถึงถอนตัว แต่ก็ไม่ต้องเสียใจ เพราะเขาได้จรดปากกาเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงในสังกัดช่องเจ็ดแล้ว แล้วมารอลุ้นผลงานชิ้นแรกของเขากัน ป่าน คมกิจ คนนี้แจ้งเกิดจากบทมิ่งในละครเรื่องบ่วงสไบ และปัจจุบันก็มีละคร on air อยู่ เรื่องม่านบังใจ และบทบาทที่ใครหลายคนรอคอยอยู่ กับบทชายรักชายในละครเรื่องโซ่เวรี พอล เดอะบอท หนุ่มคนนี้ปัจจุบันมีผลงานที่กำลังถ่ายทำอยู่หนึ่งเรื่อง ชื่อเรื่องว่าคทาสิงห์ แล้วมารอดูฝีมือการแสดงของเขากัน ว่าพอที่จะขึ้นแท่นเป็นพระเอกคนใหม่ได้ไหม ก็จบลงแล้วสำหรับคลิป สิบ ดาราชายจากสังกัดช่องเจ็ด ที่พวกเขาเหล่านี้พอมีแววที่จะขึ้นเป็นพระเอกคนใหม่หรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นพระเอกซิทคอม พระเอกละครเย็น หรือว่าพระเอกหลังข่าว ใครกันนะที่เหมาะที่สุด ช่วยคอมเมนต์บอกให้เรารู้หน่อยสิ ตัดสินใจจากความหล่อก่อนก็ได้นะ เพราะว่าบางคนยังไม่มีผลงานออกมาให้เราได้เห็นเลย หรือบางคนก็อาจจะพอมีบ้าง สักเรื่องสองเรื่อง คลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ดูคลิปจบแล้ว ฝากกดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะคะ ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ